หลังจากที่เราทำเส้นก๋วยจั๊บญวนแล้วก็เส้นต๊อกบอกเราก็จะมาต้มก๋วยจั๊บญวนกันจะใส่ไปทั้งคู่เลยนะคะ2เส้นเลย เครื่องเคียงนะคะก็จะมีกระเทียมเจียว นะคะผงปรุงรส นะคะต้นหอมคื่นฉ่ายนะคะ ขิงซอยข่าซอยนะคะน้ำตาล นิดนึงนะคะเอาตามชอบเลยหมูหมักนุ่ม แค่นั้นนะคะถ้าใครต้องการก็จะลิงก์ให้นะคะแล้วก็จะมี Tangchai เดี๋ยวเราตั้งน้ำไว้นะคะ เราก็จะใส่ น้ำมันกระเทียมเจียวไปนิดนึงนะคะ ไม่ให้เส้นติดกันนะคะแล้วก็ใส่ ขิงซอยข่าซอยลงไปนะคะ เบาไฟนิดนึงนะคะก็จะใส่เส้นลงไปนะคะ เอาตามปริมาณถ้วยหนึ่งนะคะ เส้นของเรานะคะ ใส่ลงไป คนให้กระจายตัวนิดนึงนะคะ ผงปรุงรสไปนะคะน้ำตาลไปหน่อยนึง แล้วเดี๋ยวเราจะใส่หมูลงไปนะคะ รอให้หมูสุกเสิร์ฟเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็โรยต้นหอม กับคื่นฉ่ายไปนะคะต้นหอมผักซอกกระเทียมเจียวไป ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก๋วยจั๊บญวนของเรานะคะหรือเส้นข้าวเปียกค่ะแล้วก็มีต๊อกบ๊อกกี่ด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเส้นนะคะ นี่ ต๊อกบ๊อกกี่ของเรา ค่ะแบบนี้นะคะ เด้งดึงเลยนะก๋วยจั๊บญวนของเรานะคะแล้วก็ ต๊อกบ๊อกกี่ของเรานะคะ ก็ลองทดลองทำทานดูนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ